รักอสูรตอนที่61จี้เหอใช้เวลาในตอนกลางวันนอนหลับจนเต็มอิ่มตกค่ำสาวใช้มาส่งอาหารเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งสาวใช้คนนี้สงบเสงี่ยมมากวางกล่องอาหารไว้แล้วก็จากไปทันทีไม่นานนักฉางอี้ก็มาตรวจตราตามปกติเห็นนางรับประทานอาหารของวันนี้ลงไปแต่ดีเขาก็จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ มีคนมาสองคนแต่บรรยากาศกลับไม่คึกคืนขึ้นสักนิดทำให้จิ้นเหอเริ่มคิดถึงเจียงเหวยเอียนชอบหาเรื่องคนนั้นขึ้นมานางรื้อม่านหน้าเตียงลงมาเพื่อป้องกันแสงแดดม่านหน้าเตียงของนางเป็นผ้าฝ้ายสีเข้มเปรียบกับผ้าห่มหนาๆแล้วย่อมเหมาะจะนำมาทำเป็นเสื้อคลุมมากกว่านางเย็บเสื้อคลุมตัวเองตัวหนึ่งสวมแล้วก็ทั้งดูดีทั้งคล่องแคล่วจี้เหอผลักหน้าต่างให้เปิดออกคืนนี้มีแสงจันทร์กระจ่างไม่มีลมไม่มีเมฆนับบรรยากาศอันดีที่ให้ชมจันทร์นางยื่นมือออกไปนอกหน้าต่างพบว่าไม่มีปราการกีดขวางใดนางก็ยื่นศีรษะออกไปบ้างแต่เพิ่งจะยื่นหน้าถึงขอบหน้าต่างนางสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นก็มียันกักขังสีน้ำเงินปรากฏขึ้นยื่นมือออกไปได้แต่ยื่นศีรษะออกไปไม่ได้อาคมกักขังของฉางอี้ช่างอลุ่มอล่วยจริงๆจี้อินเหอยิ้มไอสีน้ำตรงปลายนิ้วเปล่งประกายวูบนางไม่แน่ใจว่าจะทำลายอาคมกักขังของฉางอี้ได้หรือไม่แต่ถ้าทำลายได้นางต้องรีบฉวยโอกาสวิ่งตรงที่ไปที่ภูเขาหิมะซึ่งอยู่ไกลและออกไป แล้วหลบเข้าไปในภูเขาลึกแผ่นดินกว้างใหญ่แม้แต่ฉางอี้ก็ใช่ว่าจะหานางเจอถึงตอนนั้นนางคงไม่ได้พบผู้คนเหล่านี้อีกแล้วจี้อินเหอหันกลับไปมองห้องที่ว่างเปล่าพลางสูดลมหายใจลึกหากตอนนี้นางเดินมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้นางได้เห็นแก่ตัวสักครั้งเถิดตัดสินใจแล้วจี้เหอก็โคจรพลังในร่างทันใดนั้นหางสีดำทั้งเก้าปรากฏขึ้นในเบื้องหลังของนางจี้อินเหอขยับมือไล่อาคมไอดำรวมตัวอยู่บนฝ่ามือชั่วขณะต่อมา นางก็ฟาดฝ่ามือลงบนอาคมกักขังสีน้ำเงินบนหน้าต่างเสียงดังกรุ่ม ดังสนั่นหวั่นไหวหอทั้งหอสั่นสะเทือนบ่าวรับใช้ที่เบื้องนอกพากันร้องอุทานด้วยความตกใจโอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอาคมกักขังสีน้ำเงินปะทะกับไอสีดำจี้เหอทุ่มพลังทั้งหมดโจมตีสุดแรง ทำให้อาคมกักขังถูกทำลายลงทันทีทำลายอาคมกักขังได้แล้วจี้เหอก็รีบหยุดมือแต่การโจมตีครั้งนี้ใช้เรี่ยวแรงของนางไปจนเกือบหมดเดิมร่างกายของนางก็อ่อนแออยู่แล้วย่อมแบกรับการออกแรงมากเช่นนี้ไม่ได้แต่นางรู้ดีว่าอาคมกักขังถูกทำลายเช่นนี้ฉางอี้จะต้องรู้แน่นางต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นจะไม่มีโอกาสอีกเลย จี้เหอไม่ยอมเสียเวลาอีกนางเหวี่ยงเท้าข้ามขอบหน้าต่างและกระโดดลงไปทันทีเสื้อคลุมสวมอยู่แผ่ออกไปรอบกายราวกับพญาอินทรีที่กำลังสยายปีกชั่วขณะนี้นางรู้สึกเหมือนตัวเองได้หลุดพ้นจากโซ่เหล็กที่มองไม่เห็นซึ่งล่ามนางเอาไว้ในห้องและกำลังโผบินไปหาดวงจันทร์กระจ่างและดวงดาวพราวฟ้าที่เบื้องนอกทันทีนางพุ่งออกไปนอกหน้าต่างเหล่าบ่าวรับใช้บนเกาะกลางทะเลสาบพากันออกวิ่งมาพวกเขามองดูร่างของนางพุ่งออกจากหน้าต่างด้วยความตื่นตระหนกบางคนตกใจเห็นหางและก้าวของนางบางคนหวาดกลัวนางกล้าทำลายอาคมกักขังของฉางยี่บางคนลนลานร้องตะโกนต้องรีบไปรายงานใต้เท้าแต่จี้เหอกลับไม่มองพวกเขาเสียด้วยซ้ำเพียงอย่างเท้าลงบนชายคาไม่กี่ครั้งร่างของนางก็หายลับไปจากเรือนเล็กกลางทะเลสาบทิ้งกลุ่มคนที่กำลังตื่นตระหนกเอาไว้เบื้องหลัง สายลมเย็นเยียบเสียดลึกเข้าไปถึงกระดูกบาดผิวหน้าของนางจนแดงก่ำแต่จี้เหอกลับรู้สึกปลอดโปร่งมากอย่างที่ไม่เคยได้รู้สึกเช่นนี้มานานแล้ว ความรู้สึกซึ่งอัดแน่นอยู่ในอกมาตั้งแต่เมื่อ6 ปีก่อนเหมือนจะถูกลมหนาวเสียดแทงกระดูกในยามนี้พัดพาไปจนหมดสิ้นจี้อินเหอเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์และหุบเขาซึ่งอยู่ไกลออกไปด้วยความปลอดโปร่งความรู้สึกเจ็บปวดในอกซึ่งเกิดจากการออกแรงวิ่งไม่ได้ทำให้นางรู้สึกทรมานแต่กลับทำให้นางรับรู้ถึงพลังชีวิตของตัวเอง มีชีวิตอยู่ใช่แล้วนางยังมีชีวิตอยู่ชีวิตเป็นของนางนางวิ่งไปถึงริมทะเลสาบแต่ยังไม่ใครตามมาสักคนรอบด้านเงียบสงัด จี้อินเหอมองทะเลสาบอันกว้างใหญ่ตรงหน้าจากนั้นจึงย่างเท้าลงบนผิวทะเลสาบจับตัวเป็นน้ำแข็งและวิ่งตรงไปยังภูเขาซึ่งปกคลุมด้วยหิมะต่อความเร็วของนางลดลงอย่างไม่อาจควบคุมได้แต่จี้อินเหอกลับวิ่งไปหัวเราะไปเหมือนเด็กที่กำลังหัวเราะกับความซุกซนของตัวเองในสุดหัวเข่าของนางก็อ่อนยวบร่างของนางทรุดลงคุกเข่าบนพื้นน้ำแข็งก่อนกลิ้งต่อไปอีกหลาย ก้าวเสื้อคลุมห่อหุ้มร่างของนางเอาไว้จากนั้นกลิ้งบนพื้นน้ำแข็งครู่หยุดก็หยุดลงจี้เหอวิ่งไม่ไหวแล้วหางทั้งเก้าสลายไปแต่นางกลับนอนหัวเราะเสียงดังบนพื้นน้ำแข็งในสุดหัวเราะจนเหนื่อยนางนอนแผ่อยู่บนพื้นน้ำแข็งพลางแหงนหน้าขึ้นมองพระจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้าควันสีขาวจากการหอบหายใจได้พ่นออกมาจากปากดูราวกับก้อนเมฆช่วยเพิ่มความงามอันลึกลับแก่พระจันทร์และดวงดาวนางนอนอยู่ตรงนั้นนิ่งนานจนได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ไม่ต้องหันไปมองนางก็รู้ว่าผู้มาเป็นใครจี้อินเหอไม่มีแรงจะวิ่งต่อไปอีกแล้วร่างกายของนางไม่เหมือนหัวใจมีเรี่ยวแรงหลงเหลืออยู่ นี่เป็นการหลบหนีที่แสนหวานชื่นจริงๆฉางอี้นางเอ่ยทั้งที่ยังมองดวงจันทร์ข้ารู้สึกเหมือนเองเป็นผู้กล้าที่กำลังต่อต้านจอมมารเลยจอมมารซึ่งยืนอยู่ข้างๆมองนางดวงตาสีน้ำเงินเยียบเย็นจากนั้นก็เอ่ยปากน้ำเสียงที่เย็นเยียบยิ่งกว่าลุกขึ้นมาพื้นเย็นแม้คำพูดจะแสดงถึงความห่วงใยแต่เสียงกลับไม่เป็นมิตรสักนิดสำหรับฉางอี้แล้วการไล่ตามจี้เหอในตอนนี้เป็นเรื่องง่ายถึงตอนนี้นางค่อยรับรู้ว่าความคิดตัวเองก่อนจะหนีมานั้นไร้เดียงสาสักแค่ไหนหรืออาจจะพูดได้ว่าจริงๆนางรู้อยู่แล้วว่าต้องมีจุดจบเช่นนี้แต่นางก็ไม่เสียใจ นางถึงกับรู้สึกว่าต่อให้ถึงวันตายนางก็ไม่เสียใจสิ่งตัวเองทำลงไปในวันนี้ ผู้กล้าหรือจี้อินผู้กล้าจี้เหอหันไปมองจอมมารฉางอี้ที่ยืนอยู่ด้านข้างพลางเอ่ยปากอย่างกล้าหาญพระจันทร์สวยมากเจ้านอนดูเป็นเพื่อนข้าสักครู่สิจอมมารไม่ยิ้มเสียงน้ำเสียงพูดก็ห้วนยิ่งกว่าเดิมลุกขึ้นผู้กล้าในยามนี้เหมือนกับหมูไม่กลัวน้ำร้อนลวกบั้นท้ายของนางแนบกับพื้นน้ำแข็งร่างกายขยับไปด้านข้างเล็กน้อยเหมือนกับปลาดาวไม่ลุกดูเหมือนว่านางจะไม่ได้ท้าทายอำนาจของจอมมารเช่นนี้มานานแล้วเขาพยักหน้าว่าได้พูดจบฉางอี้พลันขยับปลายนิ้วเพียงเล็กน้อยเสียงกึกดังขึ้นชั่วขณะต่อมาเสาน้ำหลายต้นผุดมาจากใต้พื้นน้ำแข็งที่จิ้นเหอกำลังนอนอยู่กว่านางจะตั้งสติได้เสาน้ำเหล่านั้นก็จับแขนขารวมทั้งคอของนางไว้และยกร่างนางขึ้นจากพื้น เจ้าจะทำอะไรอ่ะเสาน้ำอุ่นก่อเกิดควันสีขาวฟุ้งกระจายท่ามกลางค่ำคืนอันหนาวเหน็บมันไม่เพียงน้ำจี้อินเหอรู้สึกหนาวแต่ยังช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับแขนขาเย็นเฉียบของนางอีกด้วยจี้เหอพยายามดิ้นรนแต่ก็ดิ้นไม่หลุดในเมื่อเจ้าไม่ลุกข้าจะหามเจ้ากลับไปเองพูดจบฉางอี้ก็หันกายเดินจากไปเขาเดินนำไปด้านหน้าส่วนจี้อินเหอถูกเสาน้ำแบบต้นหามตามไปด้านหลังฉางอี้ไม่สนใจนางข้าทำลายอาคมกักขังและหนีออกมาอย่างเปิดเผยถ้ากลับไปแบบนี้ก็เสียหน้าแย่สิฉางอี้หัวเราะเสียงเย็นไม่อยากเสียหน้าแย่ต้องทำลายอาคมกักขังด้วยจี้เหอเข้าใจแล้วปีศาจเงือกคนนี้เปลือกนอกไม่พูดอะไรแต่จริงๆแล้วในใจนางโกรธนางมากจี้เหอยิ้มเอาใจวันนี้ข้าอารมณ์ดีเลยอยากออกมาเดินเล่นบ้างอย่างน้อยข้าก็ไม่ได้พังเรือนของเจ้าเดินไปเองหามไปแบบนี้น่าเกลียดออกเท้าฉางอี้ชะงักน้อยก็หันกลับมามองนางปล่อยเจ้าก็ได้เจ้าเดินมาดีๆนะ ชี้อินเหอรับรองถ้าเจ้าปล่อยข้าข้าจะเดินดีๆเขาเสาน้ำสลายไปเท้าจี้เหอได้สัมผัสพื้นอีกครั้งเพียงพริบตาเดียวน้ำตกมาก็จับตัวเป็นน้ำแข็งใต้เท้าของนางฉางอี้เหลือบมองนางแวบหนึ่งก่อนออกเดินนำหน้าต่อจี้เหอยกมือขึ้นนวดข้อมือ ตามองแผ่นหลังของเขาแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์จากนั้นนางก็แอบถอนใจเงียบๆทันใดนั้นหันกลับกดตัวขึ้นมาหลังของนางอีกครั้งชั่วขณะต่อมา นางก็สะกิดเท้ากับพื้นน้ำแข็งแล้วหันหลังวิ่งหนีไปอีกรอบแต่เพิ่งกระโดดไปได้เพียงหนึ่งก้ 59 ก็เห็นเงาดำปรากฏขึ้นตรงหน้าเพียงพริบตาเดียวร่างชายหนุ่มผมเงินดวงตาสีน้ำเงินก็โผล่มาขวางหน้านางเอาไว้จี้อินเหอตึงตรึงงันยังไม่ทันยกมือขึ้นมือฉางอี้ก็คว้าลำคอของนางเอาไว้ดึงนางกลับลงมายังพื้นน้ำแข็งฟับเข้าให้ นิ้วของเขาไม่ได้ออกแรงแต่เพียงแค่ยับยั้งการเคลื่อนไหวของนางเท่านั้นฉางอี้ซึ่งมีหน้าเขียวคล้ำจ้องจี้อินเหอตาเขม็งพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เจ้าคิดว่าข้ายังจะเชื่อทุกคำพูดของเจ้าเหมือนในอดีตอีกหรือเจ้าคิดว่ายังจะหลอกข้าได้อีกหรือยังพูดไม่ทันจบฉางอี้ก็ยกมือขึ้นคว้าหางสีดำหางหนึ่งของนางอ้อมมาด้านหลังเพื่อลอบโจมตีเขาเอาไว้เขาจ้องนางตาเขม็งเจ้าคิดว่าข้ายังจะทำร้ายข้าได้อีกหรือไม่ได้แล้วยามนี้ฉางอี้แค่สังเกตความเปลี่ยนแปลงของอากาศรอบกายก็สามารถยับยั้งทุกการเคลื่อนไหวของจี้อินเหอได้พวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้อยู่ในระดับเดียวกันเสียด้วยซ้ำหรืออาจจะพูดได้ว่าตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงตอนนี้พูดถึงพลังในการต่อสู้แล้วจี้อินเหอไม่ทางเทียบกับเขาได้เลยดังนั้นนางสามารถแทงเขาได้หนึ่งกระบี่ก็เพราะเขาไม่คิดจะปัดป้องเพียงฉางอี้ออกแรงเล็กน้อยพลังปีศาจก็ไหลผ่านหางสีดำไปสู่ร่างของนางจี้เหอรู้สึกเจ็บแปรบตรงทรวงอกนั้นพลังทั้งหมดก็สลายไปแขนขานางปกเปียกไร้เรี่ยวแรงสุดท้ายก็ได้แต่เบิกตามองฉางอี้อยู่เฉยๆจี้อินเหอตอนนี้เจ้าอยู่ในกำมือของข้าเขาจ้องนางนิ่งเขม็งดวงตาสีน้ำเงินดูราวกับท้องทะเลที่กำลังมีพายุโหมกระหน่ำข้าจะบอกเจ้าให้ชัดๆก็ได้ว่าข้าจะไม่ยอมให้เจ้ามีอิสระไม่ยอมให้เจ้ากลับไปบ้านเกิดเขาพูดพลางโน้มตัวลงมากระซิบตรงข้างหูนางเจ้าต้องอยู่ในกำมือของข้าจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ท่ามกลางค่ำคืนอันหนาวเหน็บฉางอี้เผยอริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยเป่าลมออกมาเบาๆลมอุ่นๆซึ่งกระทบโดนใบหูทำให้จี้เหอสั่นระริกไปถึงปลายนิ้วเส้นขนบนร่างลุกชันในตอนที่นางยังคาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะทำอะไรนั้นจะอยู่นางก็รู้สึกเจ็บแปรบตรงใบหูข้างขวาเพราะโดนฉางอี้กัดกึบ เขากัดแรงจนหูของนางเลือดไหลพร้อมกับทิ้งตราประทับสีน้ำเงินไว้บนใบหูของนางเจ้าทำอะไรอะจี้เหอถามเสียงแหบพร่าฉางอี้รูปใบหูซึ่งกำลังมีเลือดไหลรินของนางจากนั้นเขาก็เช็ดเลือดออกไปจนหมดเหลือไว้เพียงตราประทับสีน้ำเงินเล็กๆเท่านั้นนอกจากข้างกายข้าก็พูดว่ามิว่าเป็นสุดขอบฟ้าสวรรค์หรือนรกข้าไม่ยอมให้เจ้ามีที่ยืนที่ไหนอีกอย่างเด็ดขาดคำพูดของเขาทั้งดึงดันทั้งแข็งกร้าวชี่เหอรู้ดีว่าเรื่องนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว จบตอนที่61